กรวิทย์จะสวนดีดไซก้อยมาทางฝั่งขวาครับให้กับเปโด เปโดเอาเลยครับบันเดาเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วแล้วเปโดยิงเองโอ้โหบอลชนเสาเข้าไปเลยครับโอ้สองศูนย์ครับสุดยอดจริงๆครับเปโดเอริเก้ครับประตูนี้
โอ้โหลูกนี้ส่งประกวดเลยครับ เปโดเอลิเก้แต่ธงขึ้นโอ้โหดับฝันครับประตูสวยยังไงดูจังหวะวางยาวมาโอ้
อ้าว
ยเดี๋ยวต้องตีเส้นครับเพราะมุมนี้เนี่ยดูไม่ออกแต่ว่าก้ำกึ่งมากครับแต่ดูสเต็ปเท้าของเปโดครับโยกหลอกแบบดิจิตอลแต่เข้าซ้ายแล้วใส่เต็มข้อโอ้โห
แล้วมันชนเสาแรกครับไปเข้าเสาสอง
ดูภาพนี้อื มถ้าจากถ้าจากมุมนี้นะครับอาจจะไม่ล้ำครับ นี่คือความสนุกที่ยกระดับขึ้นมาในไทยลีกสองแล้วผู้ตัดสินฟังสัญญาจากห้อง วี อาร์ ตีเส้นออกมาแบบ
เปิดป่าไม่ดีคาร์ลอสเนโตคาร์ลอสเนโตสับเข้าซ้ายเนโตได้เอียงแปะเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห มาดูจริงๆปัตตานี เอฟ ซี ครับหนีไปเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ
ดูแล้วครับ และยิงได้เฉียบคมมากๆครับคาร์ลอสเนโต โอ้โห เหนื่อยแล้วครับตอนนี้ทางโค้ชโอ่ง มีการบ้านที่ต้องให้แก้อีกเพียบเลยครับในช่วงครึ่งแรก จากกลางสนามเลยครับ
กับถึงสองเหมือนกันครับของฝั่งศรีสะเกษนะครับ
แต่ดูจังหวะของตรงนี้ก่อนนะครับธนดลยิงโอ้โหติดเซฟ
ให้คู่แข่งยิงนะครับบอลพลาดครับอืมธีรพัฒน์ แล้วเนี่ยฮะโอ้โหลงมาครับธนดลครับกำลังสดเลยครับธนดลครับ พลิกมาตรงนี้หลอก
ครับ ลุยดิอาสลุยดิอาสลุยขึ้นมากระชากมาเองแล้วหักข้อจ่ายให้ณัฐวัฒน์จับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหชนเสาครับไม่ได้หนังชีวิตสุดๆ
อันนี้ย้อนมาดูจังหวะเกือบจะได้ประตูขึ้นนำของนครศรีครับหลุยส์ดิอาร์ตจ่ายมาให้กับณัฐวัฒน์หลุดมาเดียวๆเลยครับเลือกที่จะแปรไปที่เสาแรกวิชิตซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ยังปีติดบั้นท้าย
พงศกร พงศกรตีศาสตร์ครอสเข้าไปลูกนี้เทคโมงแล้วเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับราศีสไลได้ประตูจากวิชิตกองสินแก้วครับ
ครับดูอีกครั้งครับ จังหวะเปิดเข้าไปครับเปิดได้ดีมากครับพงศกรตรีศาสตร์ครับหยอดไปตรงนั้นเนี่ย วิชิตยืนอยู่แล้วก็เทคตัวขึ้นมงมงบอลเช็ดเข้าเสาไกลไปเลยครับปรินกุญชรนี่หมดสิทธิ์แน่ๆครับเพราะว่ามันห่าง
ชิงได้กิตภาสซัดเลย เอ้าฉลับแล้วเข้าไปเลยครับ โอ้โหสองศูนย์ครับเชียงใหม่บุกมานำ
โอ้
เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วครับจังหวะนี้
ช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยครับนาทีที่สำคัญครับพลาดครับเดี๋ยวดูครับไปโดนใครโอ้โหเป็นชาติชายนะครับที่โหม่งแล้ว เข้าประตูตัวเองไปเลยครับนี่ครับกิติภาคแยกบอลได้แล้วกดเข้ามาแล้วโอ้โห คือวิถีของลูกก็ดูน่าจะตรงกรอบเหมือนกันนะครับแต่ว่า พอชาติชายไปหม่งเนี่ยมันไปอีกทางเลยครับทศพรก็หมดสิทธิ์ครับ
เข้าไปในเขตโทษครับรามอนจะมงชงอีจยองมงออกมาได้ก่อน แล้วบังในวันนี้เอ้าเคลียร์ไม่ขาดรามอนรามอนยังฝืนอยู่ครับตักกลับเข้าไปแล้วมงเช็ดจากนี้กูเวียยิงเอ้าโอ้โหได้ประตูครับสองประตูต่อหนึ่งครับอาเบโตกูเวียลูกนี้
เนี่ยครับดูอีกครั้งหนึ่งรามอนเนี่ยเก็บบอลเกี่ยวมาได้ครับยึกยักสองทีแล้วก็บรรจงหยอดไปครับนี่ครับพงศกรย่อแล้วก็มงเช็ดกลับหลังไปเข้าทางของ อาเบโตกูเวียครับ
คนที่มงชงน่าจะเป็นทิติพงศ์เลยครับ ทิติพงศ์เซนเตอร์ที่เติมขึ้นมาแล้วมงให้ครับมงเหมือนตั้งตะกร้อ
ให้มาตรงนี้ปัญญาวัฒน์ได้ยิงเรียดโอ้โห แม่ ยังปัดไม่ได้ครับอิทธิกรการสร้างครับยังไม่ได้ประตูตีเสมอมหาสารคาม
โอ้โหรอดตัว
จังหวะนี้ของชัยนาทจิ้มมาให้กับอามาริโดพลิกแล้วยิงลูกนี้โอ้ติดปลายมือพุทธิพงศ์ครับ
ดูอีกครั้งครับ อามาริโดหลุดเข้ามาแล้วยิงบอลฉลับบอลเฉลิมนะครับ
วางมาอาทิตย์เข้าซ้ายลองซัดตรงนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งไปครับ แหมเอาบอลลงพื้นสวยนะครับเนี่ยได้เซฟแล้วครับ
อาทิตย์บุตรจินดาครับได้หมุนตรงนี้นี่โอ้โหหันมาวนเพื่อนนะครับกิติศักดิ์ชาวดอนครับนี่เป็นเซฟแรกเลยนะครับ บอลพักอกครับแล้วโอ้โหเนมาตีฮะเข้าไม่ถึงครับ หาเหลี่ยมเจอครับอาทิตย์ โอ้ครึ่งหลังต้นครึ่งหลัง